ก่อนมาตรการจะมีผลหนึ่งเดือน ส่วนใหญ่กลุ่มค้าปลีกแล้วก็กลุ่มบัตรเครดิตรวมถึงห้างนะจะปรับตัวขึ้น ก็ต้องเล่นดักหนึ่งเดือนปลายปีนี่แหละครับก็สะสมไปแล้วก็ไปขายตอนช่วงต้นปีหน้า
ต้องบอกว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของทางรัฐบาลที่คาดว่าจะออกมาในช่วงปลายปีนี้หรือต้นปีหน้า เป็นอะไรที่หลายๆคนจับตาดูกันใช่ไหมคะว่าแนวทางหรือรูปแบบของมาตรการเนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไร โดยเฉพาะมาตรการช้อปดีมีคืนหรือชื่อเดิมก็คือช้อปช่วยชาติที่คาดว่าจะออกมาในช่วงต้นปีหน้านี้ แล้วก็คาดว่าจะมาช่วยทำให้ตลาดหุ้นไทยมีความคึกคักมากขึ้น ซึ่งวันนี้เราก็จะมาดูกันว่าหุ้นตัวไหนบ้างที่ได้ประโยชน์จากมาตรการช้อปดีมีคืน พร้อมกับกลยุทธ์การลงทุนกับคุณสุนทรทองทิพย์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะพี่บิ๊ก
สวัสดีครับคุณผู้ฟังสวัสดีครับคุณเบส
ต้องบอกว่าตอนนี้มีกระแสของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่จะออกมาในช่วงปลายปีอาทิอย่างเช่นเที่ยวด้วยกันคนละครึ่งหรือว่าช้อปดีมีคืนที่คาดว่าจะเข้าคอรมอกลางเดือนพฤศจิกายนนี้แล้วมองว่าจะมีผล
ครับ
support ต่อตลาดหุ้นไทยยังไงบ้างคะ
ก็ต้องเรียนทางคุณผู้ฟังอย่างนี้ว่าผมอ่านว่าหลังจากที่ตอนนี้เราต้องเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ตามกำหนดการก็คือภายในสี่ปีก็จะครบเทอมของท่านในเดือนมีนาคมปีหน้าซึ่งเราคาดการณ์ว่าในช่วงโค้งสุดท้ายคือ quarter สี่แล้วก็ quarter หนึ่งในปีหน้าเราน่าจะเห็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อที่จะ support ในแง่ของ จี ดี พี ของบ้านเราให้โตไปตามเป้าหมายที่รัฐบาลวางแผนไว้และอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นในเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่นกับประชาชนด้วยเท่าที่ติดตามข่าวดูเหมือนกับว่ามาตรการจะมีอยู่ สองสาม เรื่องที่ทางรัฐมนตรีคลังเนี่ยพูดออกมาแล้วเรื่องแรกก็คือการต่ออายุมาตรการคนละครึ่งเป็นเฟสที่หกเพราะว่าดูเหมือนมาตรการนี้จะค่อนข้างบรรลุเป้าหมายได้ดีมากก็คือการใช้จ่ายทะลุ
ค่ะ อืม
สามหมื่น ถึง สี่หมื่น ล้านเรื่องที่สองที่วันนี้เราจะคุยกันก็คือตัวของมาตรการช้อปดีมีคืนเนี้ยยังไม่แน่ใจว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรแต่เดี๋ยวผมได้มีการเตรียมมาตรการอันนี้ที่ชื่อว่าช้อปดีมีคืนหรือว่าช้อปช่วยชาติในอดีตมาให้คุณผู้ฟังดูว่าในอดีต
อืม
implementation ของมาตรการนี้เป็นยังไงบ้างแล้วก็อีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือว่ารัฐบาลก็เปรยๆออกมาว่ารอบนี้อาจจะมีรวมพ่วงในเรื่องของการท่องเที่ยวเข้ามาด้วยเพราะว่าตัวของมาตรการเราเที่ยวด้วยกันก็จะหมดอายุในสิ้นเดือนตุลาคมต้องติดตามดูว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงมาตรการช้อปดีมีคืนต้องบอกว่าคุณอาคมเนี่ยมีการเปรยออกมาว่าอาจจะใช้ในช่วงต้นปีหน้าเนื่องจากว่าท่านบอกว่าปีนี้ จี ดี พี น่าจะบรรลุเป้าหมายที่วางไว้แล้วคือสามถึงสามจุดห้า
อา
ในส่วนของเบื้องต้นที่ทางคลังเขาประเมินคาดว่าถ้ามีผู้ใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคนน่าจะเห็นการกระตุ้นเงินหมุนเวียนในระบบ
อืม
สามหมื่นสามพัน ล้านทางรัฐบาลก็จะมีในเรื่องของตัวรายจ่ายตรงนี้ประมาณ ห้าพัน ล้านบาทช้อปดีมีคืนเป็นมาตรการที่กระตุ้นการใช้จ่ายให้ผู้เสียภาษีเงินได้มีการนำใบกำกับภาษีซึ่งตรงนี้ได้เป็นสินค้าที่เสียภาษีแวตแล้วเราก็เอาใบตรงนี้มาเป็นหลักฐานในการขอคืนภาษีช่วงที่เรานำส่งสรุปภาษีแต่ละคนเพื่อเอาไปลดหย่อนซึ่งถ้าคุณผู้ฟังดูจาก
ค่ะ
presentation ที่ผมโชว์ให้ดูอันนี้ผมดึงมาจากเว็บของ Money and Insurance ก็จะพบว่าสินค้าที่สามารถเข้าร่วมรายการได้ในอดีตของมาตรการนี้ก็จะเป็นสินค้าและบริการทั่วไปไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ถ้ามีใบกำกับภาษีก็ใช้ได้หมดในอดีตค่าที่พักโรงแรมค่าบริการนำเที่ยวก็ไม่นับแต่รอบนี้ไม่แน่นะครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่าน่าจะเป็นมาตรการที่ต้องการกระตุ้นการใช้จ่ายของคนชั้นกลางเป็นหลักเลยแหละมนุษย์เงินเดือนขึ้นไปอันนี้ก็จะเป็นมาตรการคร่าวๆซึ่งเรายังไม่รู้นะครับว่าสุดท้ายรายละเอียดมันจะเป็นอย่างไรเพราะนี่อันนี้คือมาตรการในอดีตครับ
แต่เราก็จะเห็นว่าตอนนี้คือยังไม่ออกแต่แค่มีข่าวออกมา เหมือนว่าตลาดหุ้นเองก็รับข่าวไปแล้ว แล้วก็มีการบวกขึ้นมาด้วยใช่ไหมคะตอนนี้
ครับน้องเบสต้องบอกงี้นะครับว่าต้องถามว่ามาตรการนี้จะเป็นบวกกับบริษัทไหนบ้างในตลาด อันนี้พี่ก็ให้น้องในทีมช่วยทำข้อมูลขึ้นมาให้หลักๆ เรามองผลบวก สาม กลุ่มที่ได้ประโยชน์จากมาตรการนี้ กลุ่มแรกคือถ้าเห็นในรูปนะก็คือ commerce คือกลุ่มค้าปลีกทั้งหมดเลยล่ะที่ขายสินค้าและบริการ
อืม
จริงๆผมคิดว่าอาจจะมีร้านอาหารก็ได้ประโยชน์ด้วย แต่ว่าพอดีเราไม่ได้ list เข้ามา กลุ่มที่สองก็คือห้าง เพราะว่าห้างจะได้รับอานิสงส์เรื่องของ traffic ที่เพิ่มขึ้น แล้วก็อาจจะมีส่วนแบ่งรายได้กับร้านค้าที่อยู่ในห้างและกลุ่มที่สามที่สำคัญมากคือบัตรเครดิตก็จะมี
อืม
เค ที ซี AEON แต่ว่าถ้าดูจากตรงนี้พี่คิดว่าตัวหลักๆได้เป็น เค ที ซี เพราะว่าเป็นฐานของลูกค้าเขาเรียกว่ามนุษย์เงินเดือนหรือว่า middle income ถ้าดูจากอันนี้เราลอง run performance ดูในช่วงมาตรการ หก ครั้งก่อน ก็คือก่อนหน้ามาตรการ หนึ่งสัปดาห์
อืม
สอง สัปดาห์ หนึ่ง เดือน แล้วก็ สอง เดือน เราจะพบว่าก่อนมาตรการจะมีผล หนึ่ง เดือน หุ้นโดยรวมไม่นับปีที่ตลาดหุ้นแปลกๆคือเป็นขาลง ส่วนใหญ่กลุ่มค้าปลีก แล้วก็กลุ่มบัตรเครดิตรวมถึงห้างจะปรับตัวขึ้น ดูกรอบขวาล่างจะเห็นชัดเจนเลยว่ามาตรการเพิ่งใช้เมื่อ หนึ่ง มกราคมถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ก็จะเห็นได้ว่า ซี พี เอ็น บวกขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ เค ที ซี บวกขึ้นมา แปดเปอร์เซ็นต์ AEON อาจจะบวกน้อยหน่อยคือ ศูนย์จุดห้า แต่ว่าโดยรวมพี่คิดว่าตัวที่ได้ประโยชน์ตรงมากๆก็คือ เค ที ซี เพราะว่าส่วนใหญ่คนก็จะรูดไปก่อนพอครบก็ค่อยจ่าย
อันนี้คือหุ้นที่คัดมาแล้วหมดเลยใช่ไหมคะ
ใน commerce พอดีไม่ได้ไล่เป็นรายตัวให้ดูนะ แต่ถ้าให้เลือกถามว่าใครควรจะเป็นคนที่ได้รับประโยชน์โดยตรง ก็ต้องกลับไปเราคุยกันเมื่อกี้ว่า สามหมื่น บาทใช่ไหมปกติไปซื้อของแล้วขอใบกำกับภาษีตู้เราไปซื้อของชิ้นใหญ่เลยคือพันสองพันหรือว่าหมื่นอะไรเงี้ยสะดวกกว่า เพราะฉะนั้นคนที่ขายสินค้าเป็น Big Ticket Item น่าจะได้ประโยชน์มากที่สุด ถ้าให้เลือกในแง่ของ Commerce ที่อ่านว่าตัว คอม เซเว่น ซี อาร์ ซี หรือแม้แต่ Home Pro อ่ะน่าจะเป็นกลุ่มเป้าหมายตรงๆอ่ะถ้าดูจากสถิติที่ผ่านมาส่วนใหญ่คนจะเล่นล่วงหน้าประมาณหนึ่งเดือน เพราะว่าพอไปช่วงใกล้มาตรการแล้วหุ้นจะไม่ค่อย react ละเราดูจากชาร์ตนี้ก็เห็นเลยว่าช่วงก่อนหน้ามาตรการหนึ่งสัปดาห์หุ้นเริ่มไม่ขึ้นละขึ้นน้อยหรือบางทีลงด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าเล่นดักหนึ่งเดือนคือถ้ามาตรการใช้หนึ่งมกราก็เล่นตอนช่วง ประมาณปลายปีนี่แหละประมาณพฤศจิกาธันวาสะสมไปแล้วก็ไปขายตอนช่วงต้นปีหน้า
อืม พี่บิ๊กมีอะไรจะเสริมไหมคะ
ได้ครับก็ต้องบอกคุณผู้ฟังว่าผมคิดว่ามุมมองในแง่ของตลาดหุ้นไทยรวมถึงกลุ่มที่เราคุยกันวันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นเรื่องของ reopening play หรือกลุ่มเปิดเมืองซึ่งก็จะเป็นกลุ่มที่เราคาดว่าแนวโน้มของผลประกอบการในช่วงครึ่งหลังของปีนี้และปีหน้ามีแนวโน้มที่จะดีขึ้นต่อเนื่องแล้วก็คิดว่าน่าสนใจที่จะซื้อเพื่อลุ้นผลประกอบการที่ฟื้นตัวในปีหน้าแล้วก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่เลยปีหน้าจุดสำคัญที่สุดคือการกลับมาของนักท่องเที่ยวซึ่งทางบริษัทหลักทรัพย์กสิกรเนี่ยเราคาดว่านักท่องเที่ยวน่าจะกลับมาในระดับประมาณ ยี่สิบห้า ล้านคนในปีหน้าจากที่เข้ามาประมาณ สิบ ล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของการเติบโตจากที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะกลุ่มต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็น
อืม
commerce ห้างบัตรเครดิตพวกนี้ได้ประโยชน์หมด
ได้ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่บิ๊กมากนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ได้ครับสวัสดีครับ
พบกันใหม่สัปดาห์หน้า Prachachat Wealth เล่าเรื่องการลงทุน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ผ่านทางเพจ Facebook Prachachat และ YouTube ประชาชาติธุรกิจ สวัสดีค่ะ